สวัสดีครับพบกับผม Krasppm อีกแล้ว วันนี้ผมจะมารีวิวปืนแก๊ปนะครับ หรือลูกโม่นี่แหละ นี่ เปิดตัวก่อนเลยนะฮะ อันนี้ลูกโม่ของ United Kingdom นะครับ นี่ UK นี่ฮะ นี่ มองไม่เห็นนะ ในกล้อง เห็นไหมนี่ครับ อันนี้มันไม่มีเหมือนตัวนี้นะฮะ นี่ ถ้าเกิดอันนี้มันก็จะยิงเสียงแบบนี้ฮะ ติดขัดเล็กน้อย อ่ะ มันติดขัดบ่อยมากเลยนะฮะ นี่ฮะ อีกอันหนึ่งนะฮะ อันนี้รุ่นเก่าเลยรุ่นสมัยรุ่นพ่อแน่นอนนะฮะ คนต้องรู้จัก นี่ นี่ฮะ อันนี้ก็น่าจะแบบ อันนี้เก่ามากเลย อันนี้ผมไปเจอนะฮะ <laughs> ผมไปเจอในห้องเก็บของ นี่ อันนี้ใส่แก๊ปได้กี่นัดวะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอเปิดดูก่อน 3 4 5 6 7 8 ใส่ได้ 8 นัดครับ เสียงมันก็จะประมาณนี้ฮะ แต่ลูกเลื่อนไม่ค่อยหมุน เนื่องจากมันหักไปแล้วหลายอันอยู่นะฮะ <laughs> นี่ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะครับ เนี่ย โอเค ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ